อยากบังเอิญเจอใครที่ยังฝันอยู่นั่งฟังเพลงอยู่ตรงนี้ แบบว่ามีจริงๆได้ก็คงดีบอกทีว่ายังฝันอยู่ ครึ่งทางที่เราร่วมเดินกันไปอาจมองดูไม่สวยงาม นี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายและเราจะไม่ยอมแพ้
งานที่เขาคาดหวังคุณภาพสูงๆนะฮะงานที่เอ่อ อะไรนะต้องการแบบ production ดีๆเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เล่น <laughs>
เราจะไม่ได้เล่น
ส่วนใหญ่จะเล่นงานอะไร
เออก็
ปกติก็เป็นงานชาวบ้านครับ
งานชาวบ้าน
ตามม็อบอืมแล้วก็
ค่าจ้างอะไรนี่เขาจ้างกันมาเท่าไหร่ครับในงานม็อบ
เออ มีมีเคยมีคนจ้างไหม <laughs> ยังเท่าที่ทราบเท่าที่เล่นมายังไม่เคยถูกจ้างนะครับ <laughs> เออแต่ให้ค่ารถอะไรเงี้ยเออ
ไม่ ไม่ ไม่เคยมีคนจ้างแต่ให้ค่ารถอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่เพราะว่าเราไม่มีค่ารถไปเขาก็เลยต้องให้ค่ารถให้เราไป
ก็
ที่ลมพัดที่พัดละอองโรยออกมาในกรงขัง คงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่ อยากได้ยินเธอรำร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชน
ก็เป็นช่วงหลังรัฐประหาร
ปลุกผู้ คน
แล้วก็
ปลูกฝัน
เพื่อนถูกจับเยอะมากเลย เออโดนหมายเรียกเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็คิดว่าทุกคนกำลังอยู่ในความกลัวแล้วเราก็คิดว่า มันน่าจะมีเครื่องมืออะไรบางอย่างทำให้คน ผ่าน ความกลัวแล้วก็ความเงียบในช่วงนั้นอะไรเงี้ยเออก็เลยก็เลยคิดว่าเพลงนี่แหละเป็นเครื่องมือที่เราน่าจะทำได้ ดีที่สุดแล้ว ครับแล้วก็
อืม
ข้อจำกัดก็เยอะนะแต่งเพลงพวกนี้ก็ เอ่อ ดนตรีสวิสวายไม่ได้เพราะว่า เรากากมาก
อื
<laughs> ไม่ใช่ละ
ม
เราเราเล่นเล่นได้ไม่กี่อย่างนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจินตนาการว่าถ้าเกิดมันเป็นเพลงที่คนเป็นหมื่นคนเนี่ยร้องพร้อมกันในม็อบอะไรเงี้ย เออแล้วแบบไม่มีกีตาร์อะไรเงี้ยแบบง่ายๆ
ยี่สิบเจ็ดกุมภานะครับก็เชิญมารีแลกซ์นะครับพักผ่อนนะครับกับการฟังดนตรีนะครับ มานั่งพูดคุยนะครับ เจอกันได้ที่ หอประชุมเล็กธรรมศาสตร์ครับ แล้วเจอกันครับ ความคิดไม่อาจขัง เพียงผนัง ไม่อาจกั้น เพียงรอยขีดคอยกีดกัน ใช่ลบฝัน ที่เรามี